ทางเดียวที่ดาวสิเศร้าเล่นโซเชียลได้ คือมันต้องอยู่ห่างไกลมือถือกับอินเทอร์เน็ตให้ไกลที่สุด
เราคงต้องจากกันแล้วล่ะ ลาก่อนนะ ขอบคุณที่ต่อสู้ร่วมกันมานะ ถ้าชาติหน้ามีจริง ฉันจะใช้รุ่นแกแล้วกัน
และนี่ก็คือทางออกของน้องดาว
ลาก่อน
แล้วโชคชะตากับผ้าดาว ไปพบกับผู้ชายที่มีชื่อว่า บักเกิบ